ห้องพยาบาลแล้วห้องพยาบาลไปเอาพอไปไว้ห้องพยาบาล
อ๋อตอนนี้สลับกันอยู่
สลับกันอยู่
คิดว่าเข้าไปดูไม่เห็นมี
<laughs> ก็อยู่นี่ฮะอยู่ห้องนี้
อ๋อ ห้องครัวใช่ไหมครับที่ความต้องการคือห้องครัวด้านล่าง
ด้านล่าง
อาคารเรียนมีหลังเดียวใช่ไหม
หลังเดียวครับ
อืม
เอาแล้วพี่ต้องปั่นไฟโซลาร์เซลล์มีไม่ใช่เหรอ ไม่พอเหรอ
มีมี ตัวนี้ตัวอินเวอร์เตอร์มันเสีย
อืม
อ่า
แล้วเสียแล้วส่งไปส่งไปซ่อมที่ศูนย์ราชบุรีเขาบอกอีกสองเดือนน่ะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โหผมเป็น
อันอันนี้หลวงหลวงเขาออกให้ไง
อืม
ของไอ้นี่ผมพวกผมพลังงานทดแทน
อ๋อ
อืมครับ
ของไอ้กรมพลังงานทดแทน
อืม
เขามาทำให้
ครับ
ผมติดต่อไปสามปีถึงจะได้ เขามามาเป็นครั้งหมดเลยนะมีรถหกล้อรถอะไรเข้ามา
อืม มาครบเลยครบชุดเลย
เขาบอกว่าเขาก็เอาหนังสือมาให้เขาบอกตามโรงเรียนที่คอไปสามปีอ่ะตอนนี้ผมเข้ามาแล้ว
ครับ อืม โอ้โหสามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้วเราลืมแล้วอ่ะ
อืมอืมครับนึกว่าไม่มีไม่ได้แล้ว
คิดว่าไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้วเขาโทรเขาโทรมาแจ้งล่วงหน้าไหมหรือว่าเขาหรือเข้ามาเลย
ไม่แจ้งเขาเข้ามาเลยเขามีหนังสือเข้ามาพร้อม
เข้ามาเลยอืมอืม
อุปกรณ์เลย แล้วก็เขาทำอยู่เป็นเดือนเราก็ต้อนรับ
เขาคงไม่รู้ติดต่อใครด้วยละมั้ง
ก็ไม่รู้เขาเห็นเขาทางผมเขา
ครับ เพราะสามปีมันจะติดต่อใครแล้วครับคราวนี้สามปี คนขอคนคนรับคนละคนกันแล้วมั้งสามปีดิ
ผมว่าน่าจะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนแล้วสามปีนี้เปลี่ยนแล้วอะครับ เราจะไปดูโรงอาหารนะครับความต้องการของทางโรงเรียน ถ่ายเป็นวิดีโอเลยครับช่วงนี้จะได้ให้ทางทางทางขับเขาดูกันว่าต้องการอะไรบ้าง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกท่านวางอะไรก็ยังจัดกันไม่นั่นเพราะว่าเราจะ
อืมครับ นี่อันนี้คือโรงอาหาร
อันนี้โรงอาหารสำหรับนักเรียนทานข้าว
โรงอาหารอยู่ฝั่งนี้นะครับโรงอาหารนะครับ
แต่อันนี้เป็นห้องเก็บ
ห้องเก็บ
สำหรับเครื่องเครื่อง
เครื่องครัว
เครื่องครัวเก็บ
ห้องเก็บเครื่องครัว
ทีนี้พอฝนมันตกอ่ะน้ำจะไหลเข้าอันนี้ผมก็กันไว้
ครับอ๋อคือสิ่งที่ต้องการก็คือเทตั้งแต่ตรงนี้
เทพื้นอ่าเทแต่ตรงนี้
เทตั้งแต่ตรงนี้ครับเทเทพื้นนี่ครับจุดนี้
ครับ
ปรับพื้นใหม่
ปรับพื้นใหม่
มีมีใจปะ
ขอกุญแจด้วยก็ดีครับข้างใน
ครับครับ
เนี่ยครับหลังนี้นะครับเราจะเทพื้นหลังนี้ความต้องการของทางโรงเรียนอันนี้เราต้องมาดูอีกทีนะครับ
อ่าหลังนี้จะจะเทพื้นหลังนี้ ครับ
ว่าทางทางขับเรามีความ อ่า จะได้งบประมาณครบไหมนะครับอยู่ประมาณสองหมื่นบาท
เมื่อกี้ครูว่าหมื่นห้า
หมื่น
หมื่นห้าหมื่นห้าได้พื้นอ๋อไม่เกินหมื่นห้านะครับ
เฉพาะพื้นไม่เกินหมื่นห้า ไม่เกินหมื่นห้า
เนี่ยครับภายในที่จะ
ทีนี้ว่าของเรายัง
ครับ
เรายังหาทันเก็บยังไม่เรียบร้อย
คือ คือต้องเทต้องเทเพราะว่าน้ำเรื่องของน้ำน้ำมันขัง น้ำจะลงจากเขามาจากข้างบนมาจะคนเราเข้ามาขังภายในเนี้ยทั้งหมด ก็เทเทพื้นที่ ครับพื้นที่มันจะต่ำกว่าเขา อืมเททั้งหมด ก็เป็นห้องครัวครับเก็บอุปกรณ์ ทำอาหารด้วย
ดีเด็กไม่เยอะนะ
อืม
เครื่องครัว
เครื่องครัว
เอาเก็บเครื่องครัว
เก็บเครื่องครัวทำครัวด้วยไหมครับตรงนี้ทำครัวด้วย
ครับทำตรงนี้
เออ
อ๋อทำทางนู้นนะครับแต่ทางนี้เก็บทั้ง
ตรงนี้สำหรับเก็บ
เก็บเฉยๆเก็บอุปกรณ์อย่างเดียว
อุปกรณ์อะไรเงี้ย
เดินไม่ได้
อันนี้ก็
อืม
เอาเพราะของเรานี่
ครับ
พอดีก็รื้อปรับปรุงไอ้เนี่ย
ปรับปรุงของเรา
อืม
ฝามันพัง
ครับ
แต่ก็ยังขาดพื้นเลยก็
อืม
ยกระดับไอ้ประตูไว้
ที่ได้ตีใหม่เลย
อ่า
ตีใหม่ละแนงเนี่ย
กินหมด ไม้ยางว่ะ ไม่ไม่
ใช่ไหมยัง ทำไมอะไรนั่นจะหมด
ไม่ฝานะหรือว่า
เป็นไม้ฟ้าไม้ละแนง
มีมีมาบ่อยไหมครับพวกคณะ
อ๋ออะไรระแนง
อ่าไม้ละแนงตีตีตีไว้
มันก็มีแต่เป็นแบบบริจาคให้เด็ก
เรียบร้อย
ของชอบ
แล้วว่าแน่นอนฟ้าเชื้อรา
อย่างนี้อย่างนี้จะเทเราก็ต้องปรับพื้นที่ก่อน
ประมาณนั้น
ไม่
เพราะว่ามันหนา
ก็ทำไว้แล้วไง
ปรับพื้นที่
เทแต่ประมาณนั้นอาจจะใส่ดินก่อน
เนี่ยก็เนี่ย เอาผมจะเอาตรงนั้นไอ้พวก
ถมดินถมดินถมทรายก่อน
ครับ
ทรายหินที่
อ่าครับ
ก็
มีอยู่จะมาใส่ถมโอ้แต่ว่าถ้าใช้
ครับ ใส่ให้มันถมให้สูงยกให้สูงหน่อย
เทขนาดนี้ไม่ไหวหรอกโถม
ปูนทั้งหมดไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวครับ ต้องถมต้องปรับก่อน
ผมคิดผมคิดแค่เจ็ดเซน
อ่ะ
ครับอืม
นี่มันตก สิบห้า
สิบห้าแล้วนะขอบ
ครับใช่
อ่า
วงกบนั่นนะ
ก็นั่นนะ
ครับ
มันต่ำไหมเนี่ยน้ำจะเข้ามา
มันต่ำเราต้องเทให้สูงกว่าบนนี้อีกอ่ะ
นั่นไงครับแสดงระดับเขาอยู่ตีน
แต่เราต้องปรับเราต้องเท
เออครับมาทำวงกบไว้แล้วนะ
วงกบอะครับ ระดับตรงนั้นอะ
ไม่ใช่แล้วก็
วงกบประตูไว้แล้ว
ที่ประมาณไว้ก็
คราวนี้มันก็
อ่า
ยังไม่ได้รอบรอบไม่ยังไม่ได้นั่นหรอกเอาแค่
ครับ อืมอืมครับ
เอาแค่ข้างใน
เอาแค่ในนี้ก่อน
อีกทีนะ
อืม
ครับ
ทำต้องทำซ้อร่องน้ำไหลหนีไป
อืม
อ่ะ
เลยนะ
ครับ
ซ้อร่องน้ำมาแล้วหนีไปเลย
ก็ก็ เดี๋ยวเรารับไว้ก่อนแล้วก็ไปคุยกับภายในอีกทีหนึ่งนะครับว่าว่าทางขับเราพร้อมแค่ไหนฐานไหน
ว่า
<laughs> เอาขนาดไหน
ว่า ว่าสมาชิกจะร่วมมือกันแค่ไหน
<laughs> อ่าแค่ไหนอันนี้ต้องแค่ไหนต้องมาดูอีกที
ใช่ไหม เวลารับปากไปก็
งบอยู่อ่า
แม่เงียบหายไม่มีใครตอบรับเลยก็บางงานมี
อ่าครับ
ไม่เป็นไรครับตรงนี้ไม่เป็นไร
ฮะมันไม่
งบงบอยู่ที่หมื่นห้าประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ประมาณนั้น
เทตรงนี้
ไม่ไม่เกินเทเทพื้นตรงนี้
นะครับ ไปดูห้องครัวต่อนะครับห้องครัวห้องครัว
ครับครับ อันนั้นสำหรับนักเรียนโรงอาหารสำหรับนักเรียน
ก็
ข้าวตอนนี้โรงเรียนทำเอง
ห้องครัวถังน้ำนะครับ
ซื้อกับข้าวมาขายเขาพากันเอง
ชะล้าง จุดชะล้างต่างๆ
ไม่ใช่งบที่ไหนครับงบหาเอง
งบไออาหารกลางวันของ ไองบประมาณของรัฐบาล
นึกว่างบนึกว่างบครูครู
ก็
แต่
ก้ม
อาหารเป็นของโครงการอาหารกลางวันแต่ข้าว
ครับ ข้าวเราหา
อุปกรณ์พวกแก๊สอะไรนี่พวกเราก็ต้อง
ไม่ไก่วิดีโอใช่ไหม
ต้อง
วิดีโอแล้วครับ
ต้องขอ
ต้องต้องสั่งเงินเดือนออก
อุปกรณ์กัน
อันนี้
มาเหรอครับ
ก็แล้วแต่ภาวะที่เราต้องใช้
ก็หนีไม่พ้นก็ช่วยๆกันไป
เมื่อสั่งเงินเดือนออกมา
นักเรียนนักเรียนสี่สิบกว่าคนนะครับสี่สิบไม่เกินห้าสิบคนนักเรียนทั้งหมด ติดริมอ่าง
นี่อยู่ติดอยู่ติดอ่างเลยเนี่ย
อยู่ติดริมอ่างเลยครับ
ไก่
น้ำแห้ง
นี่น้ำมันแห้งนะธรรมดามันจะขึ้นมานี่เลยนะน้ำมันจะอยู่
น้ำแห้ง
ปีนี้น้ำแห้งเยอะกว่าทุกปีมั้งเนี่ย
แห้งเยอะแห้งเยอะแห้งเยอะน้ำแห้งเยอะ
ผมว่าอยู่ขับผ่านแกง
น้ำไปไหนหมด
หายหมด
นี่แหละปลานี่แหละ
ธรรมดาเนี่ย พื้นโรงอาหาร
น้ำมันขึ้นได้นี่แหละเออสารานี่แหละทุกปีสารานี่
ตาราง เพชร สักครึ่งสักครึ่ง
ปีสี่หกก็ท่วมนี่เลย
ครึ่งครึ่งโลร้อยอ่ะ ครึ่งร้อย
มีพืชผักสวนครัว
ปีสี่หกท่วมหมด
บ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ บ่อเลี้ยงปลาดุก
พอล้นปั๊บระดับแค่ระดับอ่า ศาลานั้นมันพอดีกับเวที่ของมันหล่นมันนี่ครับถ้ามันหล่นมันมีหนามอีกที่ดีกว่า
อ๋อเขาว่าภาษา
อืม
อะไรนะ
ไม่ถึง
บ้านลาดท่วมหมดเลย
ฟ้านู่นที่ศาลาทัวร์มันนำ
แค่บ้านล่างมันน้ำเหมือนแค่
อาจจะปีหกไม่ได้บ้านลาดโดนปีแล้วบ้านลาดโดน
บ่อเลี้ยงปลา ไม่รู้จะมีน่าจะมีปลาน้ำเขียว
ทำแปลงสาธิตแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้แปลงสาธิต
โอเคกระป๋องลึกไหม
เศรษฐกิจพอเพียงไป
ๆโอเคกว่าโป่งลึกไหมอ่าโป่งลึกเจริญกว่าเยอะครับ <laughs> โป่งลึกเจริญกว่าเยอะครับโป่งลึก คือเขาเจริญนะโป่งลึกแต่ว่าทางโป่งลึกเขาไม่ค่อยดูแลรักษาเท่าไหร่อ่ะที่นี่จะดูเรียบร้อยสะอาดกว่า
เขาเหลือเฟือมากกว่า
ใช่ครับ คือของเขาเยอะที่โป่งลึกแต่เขาไม่ค่อยดูแล จานชามอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ดูแลของเขา เลอะเทอะไปหมด
ก็คือมีของเยอะไง
ครับ
ไม่ค่อย
ใช่ เนี่ยเขื่อนเนาะอยู่ติดเขื่อนนะน้ำน้อยหน่อย วิวทั้งหมดลองเปิดดูลองดูกันนะฮะ ศาลาศาลานี้น่าสนใจไหมครับศาลานี้
ที่กางเต็นท์
อ่าศาลานี้นี่ น่าจะดึกได้ ตึบตึบได้นิดหน่อยนะศาลานี้
แต่ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟไฟที่นี่เป็นไฟปั่นนะเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นนั่นนะเครื่องปั่นเอานั่นเครื่องนั่นเครื่องสูบน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ เครื่องดูดน้ำ
ถ้าใครชอบ เงียบๆสงบสงบโอเคอยู่ได้กางเต็นท์นอนที่นี่ ถ้าใครชอบแสงสีก็ไปนอนโฮมสเตย์
เครื่องสูบน้ำตัวนี้ใช้การไม่ได้เพราะน้ำมันไกลเกิน
ครับ ดูดไม่ขึ้น
ปั๊มชักชักแค่นี้มันไม่ไหว
มันไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วสมมติสมมติว่ากางเต็นท์นอนที่นี่อาบน้ำที่ไหนครับ
นี่
ห้องน้ำก็พอมี
ห้องน้ำห้องน้ำไม่มี
ไปดู
แล้วน้ำอะไรนะครับ
น้ำ
น้ำในนี่แหละ
แล้วดูดมาขึ้นไม่ขึ้น
ใช้ปั๊มใหญ่
ปั๊มใหญ่อ๋อไปมีปั๊มใหญ่จริง
สี่สี่สูบ
ฝีสูบใหญ่
ฉุดขึ้นมาอยู่ตอนนี้
โอ้โห
สี่สูบฉุดขึ้นมาใช้
อ๋อนี่เราไม่สามารถเดินลงไปอาบน้ำได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าเดินก็เดินได้ครับแต่ว่ามันรกหน่อย
ได้แต่ว่ามัน
อืม
มันไกล
อ๋อ
เห็นแค่นี้นะพอได้นะครับเนี่ย
อืมเหนื่อยอะได้เหนื่อย
พอได้เหนื่อย
เหมือนผมไปจตุเคราะห์แล้วผมเดินไปดูอะ
ได้เหนื่อยไกลครับ ไกลไกล
ไกล เดินแล้วก็นึกขากลับเลยกูไม่ได้เดินมาเลย
ไกลไม่น่าเลยมา
เออ
ไกลไหมครับเนี่ยเรามองแค่นี้
ไกลอะไกล
ต้องไปกางเต็นท์เลยว่า
เนี่ยแต่ไกลนะ
ทำไมครับ
ไกลนะ เรามองแค่นี้เราแต่ว่าแท้จริงอ่ะ
แล้วลึกไหมครับ ลึก
ไป
มันมันก็ลาด
ไหมครับเนี่ย